รวยรวยรวยสาธุสาธุสองตัวเองวันนี้
อ่า
5 2วันนี้เราอยู่กันที่บางชัน
สอง อืม วัดราชศรัทธาธรรมนั่นเอง
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
อ่า
ที่นี่
คือดินแดนแห่งยักษ์
โอ้โห
อืม
ดินแดนแห่งยักษ์
มียักษ์เพียบเลยข้างในเนี่ย
โอ้ มียักษ์เยอะ
ใช่
ไม่อย่างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ไป อืม
โอ้โห
โอ้
เยอะเนี่ย
เยอะ
ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย
นี่ดินแดนแห่งยักษ์
แม่ถึงแล้วเนี่ยไปหาผู้ดูแลก่อนไหม
ใช่เรานัดเข้าไว้แล้วไป
นัดไว้แล้ว
ใช่ครับไปเจอเขาเลยดีกว่า
พี่เอ็มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ชื่อคุณเอ็มเนาะ รู้จักคุณเอ็มไหมครับ
ผมเองนี่แหละครับ
โอ้
เอาละครับโอ้โห
โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีเจอตัวพอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้คุณเอ็มพาชมหน่อยว่าทำไมที่นี่ถึงมีแบบ ยักษ์เยอะเยอะกว่า
ได้ครับผมยินดีวันนี้ขอต้อนรับสู่นครแห่งยักษ์
โอ้ครับ
วัดบางชัน
นครแห่งยักษ์
อืม
วัดบางชันทำไมเขาเรียกกันนครแห่งยักษ์นะครับ
ผมเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยตามความเชื่อของคนไทยท่านเนี่ยเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ปกป้องจากภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณมีความเกี่ยวเนื่องกับคนไทยเนี่ยมาตั้งนมตั้งนานแล้ววัดบางชันของเรามีการสร้างองค์แรก ประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปี 2555 สร้างไว้ 12 ปีที่แล้วแต่ที่ได้สมญานามว่าเป็นนครแห่งยักษ์จากองค์แรกที่เป็นองค์ปฐมด้านบน
ครับ
นะครับสร้างเพิ่มเติมเมื่อตอนปี 2563 ทั้งหมดที่ตั้งเรียงรายอยู่ด้านหน้านี้ใช้ระยะเวลาแค่
โอ้
3 ปี
ปี
3 ปีจึงได้รับสมญานามเลยว่าเป็นนครแห่งยักษ์ที่ประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณมากที่สุดในกรุงเทพใครๆก็ต้องมาเพราะว่านี่คือแหล่งรวมความศรัทธานะครับเดี๋ยวผมพาไปชม
อ๋อ
ได้ครับ
ในส่วนของขั้นตอนการไหว้เดี๋ยวไปไหว้สักการะขอพรท่านกัน
โอ้โหดีเลย
ครับ
ได้ครับ
เรียนเชิญครับ
ครับครับครับ
ครับ
ปั๊บโอเค
คนที่มาต้องมาเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดบูชาของไหว้ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ตามกำลังศรัทธาก็หยิบเอาธูปเทียนดอกกุหลาบนะครับที่นี่จะต้องเป็นเทียนแดงดอกกุหลาบแดงนะครับเพราะว่าเป็นของถูกโฉลกกับองค์ท้าวเวสนะครับหรือว่าจะเลือกบูชาเป็นชุด
เทียนแดง เป็นชุดก็มี
ทางวัดก็จัดไว้ให้นะครับก็เลือกได้ตามกำลังของเรานะครับจะ99หรือชุดละ200ก็ได้ เดี๋ยวเราเลือกของไหว้และเดี๋ยวไปมูกัน
ได้ครับ
ครับเราต้องจัดเต็มหน่อยไหม
ชุดละ 99 เลย
จัดเต็มนะ เนี่ย
นี่
มา
แนะนำเป็นดาวเรือง
มามา ดาวเรือง
ความเจริญรุ่งเรืองของหน้าที่การงาน
โอ้
ดีเลย
เดี๋ยวทำบุญแล้วก็เดี๋ยวยกไปคนละหนึ่งถาด
ดาวเรือง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปมูกันข้างหน้า
ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเราจุดเทียนแดงกันก่อนนะครับปักเทียนแดงแล้วเดี๋ยวไปไหว้ขอพรที่กลางลาน
โอ
อ๋อ้
อาเทียนแดง
แดงๆอ่ะ เทียนแดง
เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับจะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับหลังจากที่เราได้จุดธูปจุดเทียนมาแล้วพี่นำน้ำแดงนะครับเปิดใส่หลอดวางบนโต๊ะด้านหน้าก่อนและเดี๋ยวมากลับมาว่าคาถาและอธิษฐานในสิ่งที่เราปรารถนากันนะครับ
อืม
อ๋อ คือไปไหว้น้ำแดงก่อนแล้วเขามาปักธูป
เรา เอาน้ำแดงวางใส่หลอดให้เรียบร้อย
อ๋อ
อ๋อ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาด้านหน้านี้ครับ คาถาบูชาของที่นี่นะครับบางท่านเนี่ยจะสังเกตได้ว่าบางที่จะขึ้นด้วยอิติปิโสนะครับคาถาบูชาองค์ท้าวเวส
ใช่ ใช่
แต่ที่เนี่ยของวัดบางชันเราจะขึ้นด้วยปุตตกาโมเป็นคาถาของสมเด็จโตนะครับใน
อ๋อ
ชินบัญชรนะครับก็คือการเรียกหัวใจองค์ท้าวเวสมานะครับเดี๋ยวเรา กล่าวคำคาถาบูชาและขอพรองค์ท้าวเวสก่อน
สุปุตตะกาโม ละเกปุ มรณังสุขังอหังสุขโตมยะ
ตอนปักกั้นใจ
ครับ กั้นใจ
ต้องกั้นใจตอนที่เราจะปักธูปลงไปนะครับให้สิ่งที่เราอธิษฐาน จงสำเร็จนะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวนำพวงมาลัยเนี่ยคล้องที่องค์ท่านองค์ไหนก็ได้นะ
อ่า
โอ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันตะเกียงไปเติมที่เราจุดธูปเพื่อความสว่างไสวเพื่อเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาชีวิตเรา
้ ครับ
เดี๋ยวนำพวงมาลัยคล้องก่อนคล้องที่ชายผ้าท่านนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันตะเกียงให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันตะเกียงลงไปนะครับ
ครับ
เราจะต้องอธิษฐานนะครับชื่อนามสกุลของเรานะครับข้าพเจ้าขอเติมน้ำมันตะเกียงนี้เพื่อเพิ่มความสว่างไสวให้กับดวงชะตาชีวิตของเรานะครับอะไรที่มันไม่ดีที่อยู่ในชีวิตก็ให้มันไหม้ไปกับแสงเพลิงแสงเทียนนี้ไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเป็นขั้นตอนไฮไลท์ที่ใครๆที่มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชันจะต้องมาทำอันดับแรกผ้าสีที่อยู่ที่มือ
ครับ
อ่านี่
อ๋อ
นะครับ
เรียบร้อย
นี่ผ้าสี
นำไปอธิษฐานแล้วผูกที่กระบองของท่าน ขอเรื่องอะไร
อ๋อ อ่า
โชคลาภการงานไปผูกที่หน้ายักษ์ ถ้าเกิดเรื่องสุขภาพเรื่องความรักเรื่องครอบครัวให้ผูกที่หน้าเทพบุตร
ครับ
อืม
ขอเรื่องอะไรตัดสินใจก่อน
อ๋อนี่ผมจะ
ไปผูกที่หน้ายักษ์
ขอให้แฟนรายการผมมีโชคมีลาภ
ใช่ครับ
ไปผูกที่องค์หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
ได้เป็นเรื่องการงานไปอธิษฐานผ้าสามสีของเราผูกเอาไว้ที่กระบองของท่านก่อน
กระบอง
อันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
องค์นี้เนาะ
อธิษฐานแล้วก็นำผ้าสีผูกไว้ก่อน
ครับ ท่านสังเกตดูดีๆครับ ตาของท่านจะสีแดง
นี่ตาสีแดง
เปล่งเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสีแดงมาไหว้มาผูกครับ นี่เราผูกที่ไหน
ผูกที่กระบองได้เลยครับ
กระบองเลยนะครับ
กระบองของท่านเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในห้าสัตตาวุธ ที่ทรงพลานุภาพ ในจักรวาลเลยไม่ว่าท่านเอากระบองแขว่งไปทางไหนหรือว่าปักที่ใด ตรงนั้นแทบจะสูญสิ้นเลยนะครับภูต้ผีปีศาจถึงกลัวกระบองขององค์ท้าวเวสมากนะครับเป็นสัตราวุธอันทรงพลานุภาพ
โอ
หลังจากนี้
ครับ
ไปที่เป็นไฮไลท์สุดๆมีกระเป๋าสตางค์มาไหม
มีครับ
เรียนเชิญด้านบนครับทีนี้
อ๋อ
โอ้ไปด้านบนกันดีกว่าครับ
ได้ ท่านต้องนำกระเป๋าสตังค์มาด้วยนะครับ
นี่
พอดีวันนี้ผมนำกระเป๋าสตังค์มาด้วย
อ่า
ปกตินี้คนไทยวัยรุ่นยุคใหม่ไม่พกกระเป๋าสตางค์
ทำไงต่อครับพี่
ใช่ผมไม่พก
ใช่
banking
อ๋อได้เหมือนกัน
ใช้โทรศัพท์
โทรศัพท์
นี่มือถือได้เหมือนกัน
เปิด banking ขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นไปที่องค์ใหญ่ด้านบน
ครับ
นะครับจะมีคาถาเขาเรียกว่าคาถาเรียกทรัพย์ไปตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วนำกระเป๋าสตางค์เนี่ยวนรอบกระบองขอเบี้ยขออัดจากท่านมา เดี๋ยวขึ้นด้านบนครับ
เอาไหนต่อพี่คือเรา
อธิษฐานให้ดีก่อนครับ
อธิษฐาน
ได้เรียบร้อยแล้วอธิษฐานเสร็จวนตามเข็มนาฬิกา9รอบ
นี่
9 รอบ
9 รอบ อ่า
ขอให้กระเป๋าใบนี้เต็มไปด้วยเบี้ยด้วยอัด ขอให้ข้าพเจ้าทำอะไร ให้รวย รวยรวยสาธุสาธุสาธุ9สาธุสาธุสาธุ
Mobile Banking
Mobile banking
9นี่9รอบเรียบร้อย
รวยรวยรวย
อืม
เอาให้เต็มเป๋าเต็มเป๋า
นี่ เต็มเป่าเต็มเป่า
เต็มเป๋า รวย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  เราขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเราจุดธูปไว้แล้ว
ใช่พี่เขาพาเดินทัวร์แล้ว เออ
นะ เราไปชมเลขธูปกันว่าจะปังอีกไหมครับ
ไป
มา
เรียกอะไรครับนะ
โอ้โหขอส่องขยายหน่อยครับ ว่า
อืม
ของผมนี่สองตัวเองวันนี้
อ่า
5 2
สอง ของผมนี่
อ้าวของหลานนะของหลานอธิบายให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ของผมนี่ สามตัวครับ5 1 5เอ้า เลขห้ามารอบนี้
โอ
เอ้๋
มันยังไงกันแน่เนาะ
มีห้ามีหนึ่ง
มี5มี1มี
ใช่
2ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ดวงใคร
ดวงใครดวงมัน
ดวงใครดวงมัน
ดวงมันครับพิจารณากันเอาเอง
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวจะให้คุณเอ็มเนี่ยบอกแฟนรายการหน่อยว่าถ้าจะมาวันเนี้ย
อ่า
มาทางไหนง่ายสะดวก
สำหรับการเดินทางมาวัดบางชันนะครับปัจจุบันนี้ก็มีรถไฟฟ้าผ่าน
โอ้
นะครับ
มา มีรถไฟฟ้าผ่าน
ลงรถไฟฟ้าสีชมพูนะครับจะแนะนำให้ลงที่สถานีนพรัตน์
สีชมพู นพรัตน์
นะครับแล้วก็ต่อรถเมล์164นะครับก็จะถึงหน้าวัดเลย
อ๋อ
นะครับ
โอ้
สะดวกสะดวก
และใช่สะดวกสบายแล้วเดี๋ยวนี้และที่สำคัญสามารถเดินทางมาได้24ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเลย
โอ้โห
ได้มาตอนไหนก็ได้สะดวกได้ 24ชั่วโมง
ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อไม่มีเวลาปิด
ได้มีเจ้าหน้าที่ดูแลสลับสับเปลี่ยนตลอดนะครับสามารถมาได้ตลอดได้เลย
โอ้ครับ อื
ครับ
ม
ตามประสบการณ์แล้วเนี่ยที่เขามามีคนถูกเลขถูกรางวัลอะไรกัน
สำหรับ
บ่อยไหมครับ
ด้านโชคลาภนะครับอย่าเดี๋ยวหาว่าโม้
อ่า
30 งวดติด
โอ้
โอ้
แต่เป็นหวยเพื่อนบ้าน
อ่า
นะฮะ 30 งวดติดติดส่วนรางวัลใหญ่ก็มีรางวัลที่2รางวัลที่1 มีให้เห็นมีให้เห็น
โอ้ โอ้ก็มีอยู่
มีให้เห็นเนาะ
เป็นประจำ แต่ที่เด่นของวัดบางชันอันนี้ผมฝากแนะนำเลยด้านการงานใครจะขอด้านการงานยอดขาย
อืม ครับ
อ๋อ
ต้องท้าวเวสวัดบางชัน
อืม
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเอมมากนะคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับคราวหน้าจะไปที่ไหนรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ไม่ทันเอาดิอีอันนั้นน่ะ